เอาคุณพ่อเปิดให้คุณพ่อเปิดให้ มามาพี่มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้อืมอย่าเพิ่งไปดิคุณพ่อยังไม่ไปเลย ขึ้นรถเร็วขึ้นรถ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปขึ้นไป ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อนครับ ถอดรองเท้าก่อน นะ อะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้คุณแม่ซื้อให้
ซื้อให้เหรอ
เป็นขนมอะไรก็ไม่รู้ มินี้จะเอาอะไรมาคุณพ่อแกะให้คุณพ่อแกะให้ มานี่คุณพ่อแกะให้แล้วเนี่ย
ไม่เอา
เนี่ยเอาเอาเอาอันไหนระหว่างระหว่างนี่หนึ่งสองสาม เอาอันไหน เอาอันไหนครับ เอาอันไหนเอาอันไหน สีสีเอาไหนครับ เอาอันนี้ไข่เต่าอันนี้ไข่เต่า
กระเต่าเหรอ
ไข่เต่าครับไข่เต่า ชิมดูซิมันอร่อยไหม อร่อยไหม
ไม่เอา
ไม่อร่อยเลย ว้าอะไรเนี่ย อันนี้อะไร ขาไก่
ทำเลอะ